วัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็มาเล่นเกมผีกันนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคน น่าจะน่ากลัวแน่เลย
นะคะทุกคน
ทุกคนน่ากลัวมาก
ใช่ค่ะ อันนี้เราเดินเข้ามาในป่า ทุกคน
โห
คือเสียงน่ากลัวมาก
ทุกคน
ตกใจหมดเลยแม่เลย ทุกคนดูนั่นดิ
เฮ้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยพวกเราด้วย อิงช่วยเขาด้วย
ทำไมอ่ะ เอ๊ะมันมาแล้วแล้วนักเรียนแล้วนักเรียน
เอ๊ะเขาขึ้นไม่ได้ เธอเราคิดว่าเราน่าจะต้องอยู่ในรถอ่ะ
เออ
เฮ้ย คนน่ากลัวมาก
โอ้
ทุกคนน่ากลัวมากโอ้โหทุกคนผีอยู่ข้างล่าง ดูหน้า
มันจะแกนมาอีกแล้วอ่ะ
ทุกคนดูหน้าเรานะคะทุกคนโอ้หน้าเราสยองขวัญใบเฟิร์นมาออกกล้องเร็ว นี่นะคะเพื่อนของเรานะคะ เดี๋ยวเองค่อยไปดูเลยนะ นี่
ทุกคนคือตอนนี้มันอยู่ข้างล่าง
แก อุ้ยน่ากลัวมากเลยทุกคน
ไปฝั่งนึง
ทุกคนเรา
ไม่ใช่ฝั่งนั้นโอ้ยเอ็มขึ้นมา
ทุกคนเมื่อกี้เราเกือบตายแล้วนะคะ โอ้โหทุกคน
เอ็งอย่าดันเขาตกดิ
รู้แล้ว ทุกคนโอ้ยเธอมันปีน เอ๊ะเขาตายชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ทุกคนเราตายอ่ะ ทุกคนเราตายอ่ะทุกคน นี่
ออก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 
ทุกคนนะคะทุกคนเดี๋ยวจบคลิปนี้เลยนะคะขอบคุณที่ดูนะคะขอบคุณค่ะ